ครับก็สวัสดีนะครับพบกันแล้วกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ครับคลิปนี้ก็มีนะกินแซ่บๆไม่เบิ้งแล้วครับแกงส้มกบแต่ก่อนสิเบิ้งแกงส้มกบเบิ้งไก่ก่อนครับมันน่าฮักมากเลย ไก่หรือหมาพุดเดิ้ลครับเบิ้งเอา เห็นไหมขนหัวมันก็ขนหัวเขาก็ซิฟูๆนะเห็นไหม ตัวนี้ตัวเมียครับ เขาเรียกว่าไก่ชินกี้นะครับไก่ชินกี้อเมริกาหรืออเมริกาชินกี้นะครับ ผมซื้อมาคู่หนึ่ง 3,500 เดี๋ยวมันน่าฮักอีหลีครับ เห็นไหม ครับต้มส้มกบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกินข้าวน้ำกันครับ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงใส่น้ำกันเลยมื้อนี้ มาครับ ต้มส้มกบนะ ต้นคลิปก็ให้เบิ้งไปแล้วนะครับไก่ชิลกี้ ลองไป search หาได้นะครับใน Facebook ก็มีทุกจังหวัดนะครับ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน แซ่บ ไปจับกบมาเมื่อคืนครับ จับมาจากตลาด ได้5 ตัว กบหน่อยมาถึงโล5 ตัว ฮ้อนอยู่ อันนี้เบิ้ลเจ้าขี้เพี้ยเจ้าดีนะครับ เจ้าสม จับขนาด มาไหม ลองนั่งกินกะระวังไก่พร้อมเลยมันสิจิกกันครับ จังสี่แม่จังแซ่บ นี่ นี่ครับ ต้มเป็ดเลยนะ บ่ได้เอาใส่เอาเคี่ยวเลย ต้มแบบต้มเป็ดเลยครับ นี่ ออกแต่กระเพาะมันอย่างเดียวเนี่ยนอกนั้นกินได้เบิด ไก่พวกนี้ต้องระวังนะครับอย่าให้มันตีกันบ่ให้มันจิกกันนะครับเพราะว่าถ้ามันจิกกันขนเสียเบิดนะครับ ไก่พวกนี้มันเป็นไก่ที่โชว์ขนนะ แต่ขนมันหลุดขนมันหล่นมันก็บ่งามครับ ก็เลยต้องระวัง ระวังให้เดี๋ยวเขาตีกัน มาครับ กินต้มส้มก่อน ต้มส้มกบ โอ้ย มันสุดยอดมากเลยซาร่า นี่ขาตุ้ยวะเนี่ย โอ้ย เราต้องไปย่างไต่มันเมื่อยนะครับนะ กิโลละ100จริงๆกิโลละ100 นี่ ขาโตใหญ่ครับ ได้มาหาโตนี่ยังบ่ถึงโลเลย แซ่บแท้วะ แซ่บขนาด บางคนเขาสิบ่กินหนังมันเนาะ เขาสิลอกหนังออกก่อนเด้ลอกหนังทิ้ง แต่ผมนี่ว่าของแซ่บมันอยู่หนังนี่แหละครับ ตัวใหญ่หลายกระดูกแข็ง ออกแต่กระเพาะกับไส้พอน้องนายกินได้เบิดครับ สิกระเติกเห็นหยัง โอ้ย คนถ่ายคลิปมาเบิ่งนะสูเนาะ ไก่มันไข่ พอปล่อยออกมาแล้วก็เซากระเติกแล้ว กระเติกคนหูว่าไข่แล้วนั่นล่ะ โอ้แมงวันหลายแน่ครับ เลี้ยงไก่เขาต้องรู้จัก นั่นมันนะรู้ต้องรู้สัญชาตญาณของไก่นะ ต้องเรียนรู้เรื่อง ว่ามันต้องการหยัง อยู่กับคนอยู่กับสังคมเหมือนกันครับ ก็ต้องเรียนรู้ว่าสังคมนั้นเขาอยู่อย่างไรเป็นอย่างไร กัดกระห้อน สดน้ำห้อนมาเฮ็ดแตกเฮ็ดแตน แซ่บแล้วครับ แซ่บอีหลี สุดยอดอ่ะ ละ สุดท้ายนี้ต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมีขอบคุณทุกท่านนะครับ จังพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ